ช็อกวงการเกาหลีคิมแซรนถูกพบเสียชีวิตที่บ้านพักตำรวจเร่งหาสาเหตุ เรียกว่าช็อกวงการบันเทิงเกาหลีใต้แบบสุดๆอีกครั้งครับเพราะล่าสุดตามรายงานของตำรวจเมื่อวันนี้ครับวันที่ 16 กุมภาพันธ์สถานีตำรวจซองดงกรุงโซลนะครับได้รับแจ้งเหตุในเวลา 16:54 นาทีว่านักแสดงสาวอย่างคิมแซรนนั้นถูกพบว่าเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจึงเดินทางไปยังที่พักเพื่อทำการพิสูจน์หลักฐาน ซึ่งทางสำนักข่าวยังได้รายงานว่าผู้ที่พบร่างของเธอนั้นเป็นเพื่อนของเธอเอง โดยขณะนี้ยังไม่พบร่องรอยการบุกรุกจากภายนอก หรือหลักฐานอะไรที่บ่งชี้ว่าเป็นคดีฆาตกรรม โดยทางตำรวจระบุว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุเสียชีวิตที่แน่ชัด คิมแซรนเป็นนักแสดงดาวรุ่งของวงการบันเทิงเกาหลีใต้ ก่อนที่ในเดือนพฤษภาคมปี 2022 เธอจะมีประเด็นเกี่ยวกับอุบัติเหตุเมาแล้วขับ โดยขับรถพุ่งชนต้นไม้และหม้อแปลงไฟฟ้า ก่อนที่เธอนั้นจะหลบหนี ซึ่งเธอถูกตัดสินให้จ่ายเงินค่าปรับ 20 ล้านวอน หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้น เธอได้หยุดกิจกรรมในวงการบันเทิง และใช้เวลาทบทวนตัวเอง จนกระทั่งถูกพบเสียชีวิตล่าสุด โดยผลงานสร้างชื่อเสียงจากบทบาทในภาพยนตร์แอคชั่นอย่าง The Man from Nowhere ในปี 2010 และหนังระทึกขวัญอย่าง The Neighbor ปี 2012 และผลงานสุดท้ายของเธอนะครับก็คือ Bloodhound ปี 2023 โดยทางนี้แฟนๆที่ได้ทราบข่าวและเพื่อนร่วมวงการนะครับต่างร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของเธออย่างสุดเศร้า